ร้องเป็นแต่เพลงเศร้าจากความเหงารวดร้าวในหัวใจ ผมร้องมันออกไปจากชีวิตจริง ผมร้องมัน
ฉายเดี่ยวมาอัดเสียงคนเดียวยังไม่ตื่นเต้นและกังวลเท่ากับการที่ต้องเหมาเนื้อร้องเกือบทั้งเพลงละค่ะ เพราะว่าเชนเมืองครุฑอดีตสมาชิกวงดูโอ สมิท แอนด์ เชน ห่างจากการจับไมค์ไปนานมากกว่า สิบ ปี ก็เลยต้องมารื้อฟื้น skill การร้องเพลงครั้งใหญ่นะคะ ไหนจะเรื่องคีย์เพลงเรื่องเทคนิคการร้องต่างๆ ซึ่งถ้าถามว่าอยู่ดีๆกลับมาร้องเพลงได้ยังไง หลังจากวางมือจากวงการไปแล้ว พี่เชนบอกว่าครั้งนี้มาด้วยใจล้วนๆค่ะ เพราะว่าเพลงที่มีชื่อว่าเพลงเศร้า เพลงนี้เป็นผลงานการแต่งของคู่ดูโอสมิทบัณฑิต ที่เตรียมปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งแนวเพลงก็ยังเป็นแนวที่แฟนๆคุ้นเคยนะคะ แต่ว่าที่ต่างออกไปคือเพลงนี้พี่เชนเนี่ยเขาจะรับหน้าที่เป็นนักร้องเสียงหลัก และมีพี่สมิทมาร่วมร้องในท่อนฮุกสุดท้ายเท่านั้น เพราะว่ายังต้องรักษาตัวจากภาวะเส้นเลือดในสมองตีบ และอาการอัมพฤกษ์ครึ่งซีกที่เป็นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจว่าเราจะเข้าสตูดิโอเราจะร้องได้เราจะเป็นภาระให้กับ พี่ๆในสตูหรือเปล่าเพราะว่ามัน จำได้ตอนตอนที่เราร้อง อัดอัลบั้มครั้งแรกมันมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะแล้วก็ มันมันงานมันละเอียดมากเลยงานเพลงไม่เหมือนร้องแบบทั่วๆไปอะไรเงี้ย มานั่งเจาะอะไรเงี้ยก็ก็เป็นห่วงนิดนึงแต่ว่า พอได้กลับมาร้องเนี่ยก็รู้สึก สนุกเลยกันรู้สึก happy มากเมื่อก่อนตอนเป็น สมิท เชน เนี่ยเราก็จะแตกต่างกันแหละผมก็จะเป็นเรียบๆแล้วก็สมิธเขาก็จะมีพวกลูกเล่นลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคราวเนี้ยก็พยายามที่จะทำให้เหมือนสมิธร้องไกด์เนี่ยเข้าใจเลยว่าเหมือนกับรู้สึกได้เลยว่าเขาร้องเต็มเหมือน เหมือนแบบตอนที่เขาร้องในสตูดิโอสมัยที่เราทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
อัปเดตสุขภาพของสมิทบัณฑิตค่ะตอนนี้นะคะ คือเมื่อช่วงปีใหม่เนี่ยเพิ่งจะเกิดภาวะสโตรกครั้งที่สองไปค่ะ ซึ่งแม้ว่าอาการจะไม่หนักเท่ารอบแรก แต่ก็ส่งผลกระทบโดยตรงกับการเคลื่อนไหวทำให้จากเดิมค่ะที่ตั้งใจไว้ว่าจะมาอัดเสียงพร้อมกับพี่เชนก็ทำไม่ได้นะคะ ต้องเลื่อนออกไปก่อน ซึ่งก็ยังไม่รู้สาเหตุนะคะ ว่าทำไมถึงเกิดภาวะสโตรกซ้ำสองแต่แนวทางการรักษายังคงเหมือนเดิมค่ะ นั่นคือทำกายภาพบำบัดไปเรื่อยๆ ส่วนเรื่องกำลังใจก็ยังดีอยู่ เพราะมีครอบครัวและเพื่อนๆ คอยดูแลกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
วันช่วงปีใหม่เนี่ยก็เหมือน มีอาการเดินเซนิดหนึ่งก็เลยพอรุ่งเช้าก็เลยรีบพาไปรักษาที่โรงพยาบาล ก็ได้ admit ก็สรุปว่า คุณหมอแจ้งว่ามันจะมีเป็น stroke และตัวตัวที่เป็น stroke เนี่ยมันไปทับเรื่องของการ การเคลื่อนไหวของร่างกายมันก็เลยมีอาการเซ ค่ะตอนนี้ก็เลยฟื้นฟูด้วยเรื่องกายภาพก็มีว่ายน้ำนะคะแล้วก็เรื่องแบบอาหารการกินก็ ก็เราเราจะเป็นคนดูแลให้ก็ไม่มีปัญหาว่ายน้ำแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับทำกายภาพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำทุกอย่าง แม้กระทั่งนวดหรือฝังเข็มอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสเราก็พาไป
แม้ยังต้องรอให้พี่สมิทฟื้นฟูร่างกายอีกสักพักค่ะ ก่อนจะมาอัดเสียงท่อนสุดท้ายเพื่อให้เพลงนั้นสมบูรณ์ แต่ว่าทั้งพี่เชนแล้วก็ทีมเบื้องหลังเชื่อนะคะ แฟนๆ จะได้ฟังกันอีกไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ และถ้ามีโอกาสก็อยากจะ reunion กลับมาทำเพลงด้วยกันแบบจริงจังอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าก็ยังมีผลงานเพลงจากฝีมือของพี่สมิทที่แต่งไว้อีกเยอะนะคะ เลยอยากปล่อยออกมาให้แฟนๆที่คิดถึงวงดูโอ สมิท แอนด์ เชน ให้ได้ฟังกันค่ะ
ลงไปให้ลอง
ร้องเบิ้ลเลย